เอาละครับผมเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง BED PRO D นะครับวันนี้เบสมีรถรุ่นหนึ่งครับมานำเสนอนะครับก็จะเป็นเจ้า Hilux Revo นะครับผมเป็นตัว Z Edition นะครับตัวนี้จะเป็นอ่า Z Edition ตัว ENTRY นะครับเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับผมเราก็มาดูกันว่า ในส่วนของเจ้ารุ่นนี้นะครับ รูปแบบโฉมหน้าตานะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆมีอะไรกันบ้างนะครับรุ่นนี้ก็จัดเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับสำหรับวัยรุ่นแต่งซิ่งและวัยรุ่นทำกินนะครับผม ได้เป็นตัวสี่ประตูนะครับผมและยังได้เป็นเครื่อง Euro ไฟว์ เครื่องของปี สองพันยี่สิบสี่ เครื่องใหม่ด้วยนะครับผมแล้วมาดูกันว่าโฉมหน้าตานะครับเราได้อะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นตัว Euro ไฟว์ นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ได้กระจังหน้ารูปแบบใหม่โฉมใหม่เลยนะครับหล่อๆดุๆสำหรับสายแต่งซิ่งนี่น่าจะชอบเลยนะครับสำหรับสายวัยรุ่นทำกินนะครับ
ในส่วนของโคมไฟด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ด้านในนะครับ จะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับ ก็ยังเป็นไฟแบบหลอดไฮโดรเจนอยู่นะครับ
ล้อนะครับผมล้อจะมาพร้อมยาง ขนาดอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบห้า นะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับและมาพร้อมยาง Bridgestone นั่นเองนะฮะ ในส่วนของ กระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับผมและยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของกุญแจนะครับกุญแจเราจะให้ไปสองดอกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจจะมีปุ่มล็อกนะครับผมแล้วก็ปุ่มปลดล็อกรถนั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถพับเก็บดอกกุญแจแบบนี้ก็ได้นะครับผม มาในส่วนของช่วงด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ ไฮโดรเจนนะครับไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ฝาเปิดประตูนะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะครับ
รุ่นนี้ก็แถม ล้อแม็กมาให้นะครับ เป็นยางอะไหล่ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะครับ ภายในก็ตกแต่งด้วย piano black ครับสีดำครับผม แล้วก็ จะมีในส่วนของตัวปุ่ม ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้ที่บานคนขับ ฝั่งเดียวนะครับ ส่วนบานอื่นจะเป็น เราต้องกดแบบ manual นะครับ แต่ว่าก็เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นปุ่มจอยสติ๊กครับ ปรับกระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบระบบไฟฟ้า แต่ยังไม่ใช่พับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ เบาะของรุ่น ENTRY นะครับยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ ข้อดีของเบาะผ้าก็ไม่อมความร้อนครับ แล้วก็การปรับเบาะก็ยังเป็นการปรับแบบแมนนวลนะครับ ปรับองศาเบาะแล้วก็ปรับความสูงต่ำของเบาะนะครับ ด้านฝั่งนี้ครับก็จะเป็นปุ่มยูโรไฟนะครับกระจัดคราบเขม่านะครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรง แล้วก็เปิดถังน้ำมันนะครับ จอรุ่น ENTRY นะครับจะเป็นรุ่นแบบวัดเข็มไมล์อยู่นะครับ ยังไม่ใช่แบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ปุ่ม multifunction ต่างๆ ยังไม่มีให้นะฮะ ม่านบังแดดฝั่งคนขับก็จะโล้นๆนะครับ แต่มีที่เสียบเอกสารนะครับ แล้วก็ กระจก ยังไม่ใช่แบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แต่ว่ามีที่ปรับแสงให้แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ก็มีกระจกให้สำหรับท่านผู้หญิงนะฮะ หลอดไฟนะครับก็เป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็มีที่ใส่แว่นนะครับ หรือใส่เครื่องรางของขลังได้สำหรับท่านผู้ชายที่ยังชอบอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ช่องแอร์แล้วก็นาฬิกาครับ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะครับ สามารถปรับด้วยมือนะครับ ยังไม่ใช่แบบ auto นะครับ อ่าแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ปลั๊กเสียบอ่าน่าจะเป็นตัวเสียบของ ช่องเสียบบุหรี่นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นตัวเกียร์แบบ manual นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเกียร์กระปุก ระบบมี power mode และ eco mode นะครับ power mode power mode ก็ ใช้ในยามที่เราเร่งแซงหรือขึ้นภูเขานะฮะ eco mode ก็ ช่วยในส่วนของตัวประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเครื่องครับก็จะอืดลงนะครับ รุ่นนี้ก็มีช่องเก็บเอกสารสองช่องนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ยังไม่มี cool box เก็บความเย็นนะครับ คอนโซลด้านหน้าตกแต่งแบบ piano black สีดำ หรือเราเรียกง่ายๆก็เป็นพลาสติกสีดำนั่นเองนะครับ ในส่วนด้านหลังนะครับก็ ยังเป็นเบาะผ้านะครับ ข้อดีของเบาะผ้าก็เป็นเบาะไม่อมความร้อนนะครับ จะไม่เหมือนเบาะหนังกรณีเราจอดตากแดดนะครับ มีพนักพิงแขนนะครับ สามารถใส่แก้วน้ำได้สองแก้วนะครับ
นะครับที่สนใจครับรถรุ่นนี้นะครับ เจ้า Hilux Revo Z Edition รุ่น ENTRY เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาที่อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับผมโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะฮะ เราใช้เงินออกรถเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะครับผมก็เป็นเจ้าของเจ้า Hilux Revo Z Edition รุ่น ENTRY กันได้เลยนะครับสำหรับใครสนใจก็เดี๋ยวเบสทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ที่ด้านล่างนะครับผมหรือว่า inbox มาหรือว่าคอมเมนต์ในคลิปได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้เบสก็ต้องขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ไปให้เบสด้วยนะครับ